โอเคนะคะ
เพิ่มมา
สบายสบาย
เริ่มแรก
พี่โยคะ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับผมโยธินครับพ่อค้าขายของเล่นพ่อค้าขายโดรนและตอนนี้กำลังทำเซรั่มแล้วก็สบู่ครับ
เล่าความเป็นมาเกี่ยวกับตัวเองหน่อยค่ะพี่โยเริ่มแรกเลยนะ
โอ้โหความเป็นมานะฮะ
เอาตั้งแต่ ทำไมถึงได้เป็นโยธินทุกวันนี้
อ๋อเริ่มแรกเลยเหรอเริ่มแรกเนี่ย ผม ไม่ได้จบสูงนะผมจบแค่ปวช โรงเรียนนะครับก็ จบที่ BBC นะฮะ Business College นะฮะในกรุงเทพนะครับก็เป็นคนต่างจังหวัดเข้าไปเรียนในกรุงเทพเมื่อก่อนนี้ก็ตามภาษาวัยรุ่นนะครับอาจจะมี แฟนเร็วนะครับภรรยาเร็วก็ เรียนไม่จบนะครับเรียนไม่จบ ปริญญานะฮะก็จบแค่ปวชนั่นเองนะครับก็เริ่มแรกเลยนะที่ผมเข้ามาทำของเล่นเนี่ยนะครับเมื่อก่อนผมจะขายของตามตลาดนะอะไรพวกนี้นะฮะทั่วไปหมดเลยนะฮะเริ่มจากทุกอย่างนะครับที่อะไรที่ขายเป็นเงินเพราะผมเป็นคนชอบค้าขายนะขายผักขายสับปะรดขายแผงผลไม้แตงโมขายไม้กวาด ทั้งขับรถมอเตอร์ไซค์ไปขายตลาดเช้าตลาดกลางวันตลาดเย็นโอ้เมื่อก่อนนี่ สุดมากครับสมัยตอนเป็นวัยรุ่นนะฮะก็ว่าเราเป็นครอบครัวที่ยากจนนะครับไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับ
แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่โยแบบขายของออนไลน์ค่ะคือแบบจุดเปลี่ยนที่แบบทำให้พี่โยต้องอ่ะจะขายของเล่นแล้วอย่างเดียวแล้ว
เอาจุดเปลี่ยนเลยใช่ไหม อ๋อเอาจะขายของเล่นใช่ไหม
อ่าค่ะ
ก็เริ่มแรกก็ ว่าจะขายอะไรดีนะเมื่อก่อนขายเสื้อผ้าก็วิ่งตามตลาดนัดขายชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยและทีนี้ไปขายในงานขายงาน organize อ่ะ แล้วก็ทีนี้มันไม่มีตังค์ที่จะมาจ่ายค่าที่คือตังค์ไม่พอขายได้น้อยแล้วก็ เงินไม่พอจ่ายค่าที่ทำยังไงดีนะ คิดมา เอาของมาขายเสริมดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นของ โรงงานเป็นโรงงานครอบครัวแหละเขาเอาของมาให้เราขายเราก็ขายกินเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย นะเริ่มแรกอ่ะแล้วก็ไปตามงานแต่เราจ่ายค่าที่เอง นะแล้วขายก็เอาทุนคืนเขากำไรเราก็ได้แล้วก็อาจจะได้เปอร์เซ็นต์บ้างอะไรเงี้ยนะครับแล้วทีเนี้ยงานนั้นอ่ะมันขาย ไม่ได้ขายได้น้อยมากแล้วก็ตังค์ไม่พอจ่ายค่าที่เลยที่ทำยังไงดีก็เลยคิดเอาของมาขายเสริมดีกว่าคิดถึงของเล่นเมื่อก่อนเห็นเขาขายกัน20 บาทไง20 บาทแล้วเขาขายดีกันมากเลยร้านใหญ่ๆบางทีเขามาลงร้านแบบใหญ่โตมากเลยนะร้านแบบ20 บาทสมัยก่อนเมื่อสักเกือบ20 ปีที่แล้วอ่ะ20 บาทนี่ดังมากตอนนั้น คนนี้แน่นร้านหมดเลยนะเรา ไปหาของที่ไหนดีนะก็ไปเจอเจ้าหนึ่ง ก็หาไปทั่วหมดแล้วครับไปเจอเจ้าหนึ่งเขาบอกว่าเขามีตั้งแต่ราคาบาทจนถึงหลักพันเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปหาแกแล้วเข้าไปรับของก็เริ่มจากการ สั่งมาน้อยๆก่อน เอามาขายแต่เราไม่ขาย20 บาทนะเพราะว่าเราทุนน้อยเราก็ขาย29 39อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะ ขายเพื่อให้มันได้ยอดแล้วก็เอาเงินมาจ่ายค่าที่เขาแรกๆก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ เริ่มหลังไปปุ๊บหลังเสื้อผ้าเราไม่ขายละเพราะว่าขายแล้วไม่เหลืออะไรเลยตังค์ไม่ลงไม่เหลือเลยในจ่ายค่าที่ก็ไม่พอก็เลยไปรับของเล่นนี่แหละของเจ้านี้เอามาขาย แรกๆก็ หัดขายตลาดนัดนะครับขายธรรมดาจับราคาขายปกติทั่วๆไปเหมือนพ่อค้าทั่วๆไป ทีนี้จุดเปลี่ยนก็คือว่าเฮียคนหนึ่งเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของสินค้าประมูลของเล่นเคยเห็นไหมครับประมูลของเล่นนะครับที่มีคนพูดไมค์แล้วจะมีคนยืนล้อมเต็มไปหมดเลย
อ๋อตามงานกาชาดใช่ไหม
ตามงานเมื่อก่อนเขาจะขายตามหน้าโรงงาน
อืม
ตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะมีโรงงานวัดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย นะแล้วจะมีคนยืนล้อมเต็มไปหมดเลยเอ๊ะเขาขายยังไงนะเราก็ไม่เคยขาย เฮียบอกว่าเอางี้ มาช่วยเฮีย มาดูเฮีย ลองมาดูที่เฮียขายยังไงแล้วลองมาช่วยจับถุงใส่ถุงอะไรอย่างเงี้ยเราวันนั้นเราไปเลย เฮียขายหน้าโรงงานเราก็ไปเลย ไปช่วยเฮียจับใส่ถุง จับใส่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นเขาขายอู้ขายดีคนเยอะเต็มไปหมดเลยโอ้ยคนเยอะแยะไปหมดเลยคนล้อมส่งของกันแทบไม่ทันเลยตอนนั้นนะสมัยเมื่อเกือบ20 ปีแล้วอ่ะ ขายดีมาก ไปดูได้แค่วันเดียว ครั้งเดียวเลย เอาวะลองดู ขายเองเลย ก็เลยเมื่อก่อนเขาจะมีไมค์นะไมค์พูดอะแต่เนี้ย ไมค์เราไม่มีเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่ๆก็ไม่มีตรงไม่มีตังค์ใช่ไหมก็ธรรมดาวัยรุ่นนะสมัยวัยรุ่นสร้างตัวก็มันมีออร์แกนอะออร์แกนที่ใส่ถ่านแล้วก็กดปั๊บปั๊บปั๊บแล้วมันจะมีไมค์พูดด้วย
อ่ะ
นั่นแหละจุดเริ่มต้นเลยที่ผมทำสินค้าที่เขาเรียกว่าประมูลของเล่นนะฮะประมูลของเล่น เริ่มต้นเลยใช้ไมค์ออร์แกนของเล่นเด็กนะฮะพูดก้องแงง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 ผมไปขายตลาดหน้าโรงงานแห่งหนึ่งในกรุงเทพแถวแถว พระราม2นะครับแถวๆนั้นแหละ นะผมก็จำไม่ได้ละ ผมใช้ไมค์ตัวนั้นนะในการพูดครั้งแรกผมขายได้ครั้งแรกเนี่ยประมูลครั้งแรกในชีวิตผมเลยอ่ะ ได้เงินอยู่ ไม่ถึงพัน ไม่ถึงพันนะโอ้ดีใจมาก ดีใจนะว่าเฮ้ย ถึงว่าเราไม่พร้อมแต่เราก็สามารถทำได้เว้ยถึงจะไม่ได้ขายดีเหมือนเขาก่อนเขาขายกันได้เป็นหลายตังค์นะหลายๆพันถึงเป็นหลักหมื่นนะตอนนั้นที่เขาขายกันนะหลายหมื่นด้วยนะแต่เราขายไม่ถึงพันก็ดีใจแล้ว ก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆขยันแต่อาศัยว่าลูกขยันไงออกตลาดเช้าตลาดเย็นบางทีตลาดเช้าตลาดกลางวันตลาดเย็นก็สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆๆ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 ๆ สะสมของมาเรื่อยๆๆๆๆนะ จนวันหนึ่งที่ผันเนี่ยไปลงตลาดนัดเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็ไปลงตามงาน organize เมื่อก่อนจะมีงาน organize ตามหน้านิคมหน้าแบบศูนย์นิคมใหญ่ๆตามหน้า อำเภออะไรเงี้ยที่เขาจัด organize 5 วัน 7 วันอะไรเงี้ยเริ่มจากงานเล็กๆก่อน ก็ไปตลอดเลย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ขาย เริ่มขายได้แล้วขายเก่งขึ้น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  นะแล้วก็ ก็มาลงงานประจำปีงานกาชาดงานใหญ่ๆนะฮะที่คนเริ่มรู้จักโยธินกันเลยก็คืองานประจำปีครับผมงานกาชาดงานแข่งเรืองานวัดงานใหญ่ๆที่ค่าที่ก็สูงละค่าที่ระดับหลักหมื่นถึงหลักแสนนะฮะลงทีหลายๆบูธหลายๆห้อง 2-3 ห้องอะไรเงี้ยแล้วก็ มีส่งทีมงานออกตามงานประจำปีทั่วประเทศตอนนั้นก็เริ่มขยับตัวขึ้นขยับตัวขึ้นเริ่มมี ลูกน้องเริ่มมี ทีมงานเริ่มมีแบบ สอนคนพูดเริ่มเป็นอาจารย์คนละพูดง่ายๆคือก็มีลูกศิษย์นะฮะก็มาตอนแรกขายแล้วหลังๆมาก็ เริ่มแยกย้ายกันออกไปนะครับและจุดพลิกผันเลยเนี่ยในการทำออนไลน์เนี่ยไม่เคยรู้จักออนไลน์เลยนะครับผมบอกเลยว่าไม่เคยรู้จักออนไลน์ไม่เคยรู้ว่ามันไลฟ์สดกันยังไง ตอนนั้นนี่ เขาขายใน Facebook ยังไม่รู้เลยนะเพราะไม่เป็นออนไลน์ไม่เป็นระบบไม่เป็นอะไรเลย Facebook ยังเล่นไม่เป็นเลยตอนนั้น งงไหมประมาณเมื่อสัก4 ปีกับ5 ปีที่ผ่านมา ประมาณปี60นะครับที่เริ่มอ่ะ นะ แล้วผมมาถามว่ามันมีลูกน้องเก่าเขาไปทำขายไลฟ์สดใน Facebook ก่อน แต่ผมไม่เป็นผมก็โทรไปเฮ้ยน้องทำยังไงวะศึกษา เราทำไม่เป็นไม่เก่งระบบเลยไงแต่ตอนนั้นอะ Facebook เขายังเริ่มใหม่ๆอยู่ก็เลยแบบว่าคนไลค์น้อยไอ้คนไลค์มาก่อนเขาก็เริ่มมีเงินมีทองใช่ไหมแต่เราเริ่มใหม่ๆ เตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะ แต่ก็สัญญาตัวเองว่าเอาวะ เราจะไม่ถอย เราจะสู้ถึงมันจะได้น้อยก็ช่างมัน เราก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆ รุ่นน้องผมคนนั้นน่ะ ขายดีนะขายวันหนึ่งหลายหลายหมื่นวันวันเป็นแสนนะที่มันขายตอนนั้นขายดีไงช่วงแรกๆไงเพราะคู่แข่งมันน้อยใช่ไหม แล้วทีเนี้ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะไม่นานเองอ่ะประมาณขายได้แค่สัก2 เดือน ความคิดก็เปลี่ยนแบบว่าเขาบอกว่าขายในออนไลน์เนี่ยใน Facebook เนี่ย ไลฟ์สดเนี่ยคนก็มีอยู่แค่นั้น คนก็กลุ่มเดิมๆ เนี่ยจุดนี้ความคิดเขาเป็นลบละแล้วเขาก็เลิกขายไปแต่ผมไม่เลิก ผมพยายามทำต่อทำจนแบบว่าคนเข้ามาดูตอนนั้นคนเข้ามาดูหลักจากหลัก10 คน20 คนเริ่มแบบตอนแต่ตอนขายได้วันหนึ่งไม่กี่บาทหลักร้อยบาทหลักพันบาทนะหลักหลายๆพันจนมาเป็นหลักหมื่นนะฮะบางวันแม่งโชคดีมากเลยแม่งดีใจมากเลยนะแตะแสนมีเป็นวันเว้ยตอนนั้น พยายามไงก็คือจะไม่ท้อจะไม่คิดลบผมคิดว่าถ้าเราขายเนี่ย ไปเรื่อยๆเนี่ย การที่เขาคิดลบบอกว่ามันมีคนอยู่แค่นี้ คนกลุ่มเดิมๆแต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นไงผมคิดว่าถ้าเราขายในเนี้ยแล้วเราบอกให้เพื่อนๆเขาช่วยกันแชร์ ช่วยกันแชร์ใช่ไหม ก็คือคนที่เข้ามาดูเราแล้วเขาแชร์ไปให้เพื่อนเขาเห็น แล้วก็เกิดเพื่อนเขาเห็นเนี่ย เขาเข้ามาดูเสร็จไอ้เพื่อนคนนี้ก็แชร์ออกไปอีกก็ช่วยกันแชร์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 ออกไปจนแบบว่าเฮ้ยต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างเห็นเพื่อนเข้ามาเฮ้ยมันไม่ได้สิ้นมันไม่ได้อยู่แค่นี้นี่หว่ามันไม่มีจุดสิ้นสุด ใช่ไหมคนประเทศไทยมีตั้งโอ้ยเป็น 50-60 ล้านคนคนเข้ามาดูเราแค่ หลักร้อยแรกๆก็หลักร้อยทยอยขึ้น200 300จนถึงหลักพันคน 2-3 พันคนตอนนั้นนะอุ้ยขายได้เว้ยขายได้ขายได้ขายได้ขายดีโอเคเว้ยนะแล้วก็มาหลังๆเริ่ม drop แล้วนะฮะแล้วมาเจอโควิดนะฮะก็ ผมสู้จนมาถึงโควิดตอนนี้ยังสู้อยู่ครับเพราะว่าผ่านโควิดมาก็ยังทำอยู่นะฮะ ทำเรื่อยๆนะครับไม่ท้อเพราะว่าผมมองว่าตอนนี้ออนไลน์เนี่ยมันเป็นกระแสที่ค่อนข้างที่จะไปได้ทั่ว เราก็ปรับเปลี่ยนแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่มีความรู้ในการทำออนไลน์เลยในการทำโฆษณาไม่มีความรู้เลยแต่อาศัยศึกษาแล้วก็อาศัยความจำเอานะฮะแล้วก็การทำโฆษณาเนี่ยไม่เคยไปเรียน ไม่เคยไปเรียน ไม่เคยไปศึกษาไปหาครูสอนไม่เคยเลย ก็ยังหลายๆคนบอกเฮ้ยพี่โยไม่เคยเรียนแล้วพี่โยทำได้ไงวะงงเหมือนกัน
ทำไมพี่โยต้องใส่หมวก มีคนแบบว่าสงสัยมากว่าทำไม
ใส่หมวกใช่ไหม
ต้องเป็นหมวกใบนี้ทำไมต้องเป็นแบบนี้
โอ้ตอนนั้นชอบคุณตันมากเลยชอบทัศนคติของคุณตันมากเลยคุณตันเป็นคนแบบทำแล้วก็แจกทำแล้วก็ช่วยเหลือ ทำแล้วโอ้โหแบบนั่นมากเลย แล้วก็ผมใส่หมวกใบเนี้ยแบบนี้นะ มาเป็นเวลาเป็นสิบสิบปีแล้ว แล้วก็ ผมใส่มาเนี่ยผมว่า ไม่รู้นะ ใส่แล้วก็ชอบใส่แล้วไม่ ไปที่ไหนก็จะใส่ตลอด แทบจะไม่มีวันไหนที่จะไม่ใส่เลยน้อยมากเดือนหนึ่ง30 วันเนี่ยอาจจะใส่สัก25 วันประมาณนั้นเลยไปไหนก็ใส่ทั่วเลยแล้ววันโชคดีนึงว่ามันเป็นกลายเป็น character นี้ว่าคนเห็นและจำได้ เฮ้ยไอ้นี่โยธินนี่หว่าไอ้คนนี้ขายของเล่นคนขายโดรนนี่หว่า ไปสนามบินขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพเฮ้ยพี่โยใช่ไหม ที่ขายโดรน เฮ้ยทำไงกันที่อยู่ใน Facebook ใช่ไหมคนจำได้ครับถ้าใส่บวกไปนี่ปุ๊บคนจำได้ทีว่าเป็นโยธินเหมือนก็จำคุณตันนะครับคุณตันเขาดังอยู่เลยครับเขาดังแล้วก็
เดี๋ยวขึ้นภาพไว้ให้นะคะ ว่าคุณตันคือใคร
เนี่ยท่านขออนุญาตแล้วกันนะคุณตันนะฮะอันนี้ท่านเป็นไอดอลนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้ประวัติอะไรมากมายนะฮะแต่ผมเป็นคนชอบแต่ผมจะมาพีคตรงว่าผมจะพยายามทำธุรกิจของตัวเอง นะถึงจะไม่มีความรู้ถึงไม่อะไรก็พยายามทำเป็นแนวทางและทำศึกษาในเบื้องต้นที่เราสามารถทำได้นั่นเองครับก็มีอะไรมากมายฮะขยันแล้วก็ที่สิ่งสำคัญเลยคือแม่งโคตรต้องซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อลูกค้าซื่อสัตย์ต่อเพื่อนร่วมธุรกิจ นะคือในทุนหรือว่านะฮะ คนส่งของให้อะไรเงี้ยซื่อสัตย์นะครับแล้วลูกค้าที่สำคัญมากต้องซื่อสัตย์กับเขาแล้วก็ต้องบริการเขาให้ดี นะครับอันนี้ผมยึดตรงนี้มาตั้งแต่ที่ผมทำค้าขายมาตั้งแต่ต้นเลยไม่เคยเสียเรื่องนี้นะฮะซื่อสัตย์ขยันอดทนไม่เอาเปรียบคนตรงนี้สำคัญผมเลยอยู่ได้แล้วผมเป็นคนชอบพูดตรงๆเป็นคนแบบตรงไปตรงมาตรงไปตรงมาบางทีปากหมาบ้างเป็นเรื่องปกติของโยธินนะฮะแต่ก็ จะเป็นคนตรงซะมากกว่าลูกค้าก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะ หลายๆคนชอบครับชอบสไตล์มั้งฮะพี่โยแม่งตรงพี่โยแม่งพูดตรงดีว่ะอะไรเงี้ยประมาณนี้
แล้วความฝันตอนนี้ของพี่โยอะค่ะจุดหมายที่พี่โยแบบว่าตั้งไว้เอาตอนนี้
ตอนนี้ก็อยากจะทำที่เราทำอยู่เนี่ยให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดูแลทีมงานให้ดีขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดเรา มีทรัพย์มากขึ้นหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ เผื่อแผ่นะฮะ อาจจะสืบสานพุทธศาสนานะฮะช่วยทนุบำรุงสร้างวัดสร้างวาแบบเป็นส่วนร่วมนะส่วนร่วมนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ย มีเงินแล้วเอาไปทำหมดเลยไม่ใช่นะฮะผมจะคิดหลักความเป็นจริงว่าถ้าเรามีช่วยเหลือชุมชนของตัวเองแบ่งปันนะฮะวัดโรงเรียนนะครับแล้วก็เพื่อนเรื่องชุมชนอะไรอย่างเงี้ยผมจะเป็นคนชอบสไตล์อย่างนี้นะฮะก็ เขาว่าสายบุญหรือเปล่าไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะแต่ผมจะเป็นคนทำแล้วผมไม่คิดอะไรไงแล้วก็ เขาบอกผมสายมูแต่ผมไม่รู้ผมสายมูหรือเปล่าแต่ผมก็เคารพและรักและนับถือครูบาอาจารย์ที่เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา นะครับ เราจะมีครูบาอาจารย์ไม่รู้ว่าท่านจะรับเราเป็นครูบาอาจารย์เปล่าไม่รู้นะแต่เรานับถือมากเลยนะฮะอย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยแล้วคุณพระบิดามารดานะฮะครูบาอาจารย์ผมก็ผมจะนับถือนะผมคิดว่าเฮ้ยเป็นครูบาอาจารย์ผมอะ <laughs> เพราะผมนับถือมากๆเลยก็จะมี พระพิษณุนะฮะพระพิษณุนะครับคือพระนารายณ์นั่นเองนะฮะพระนารายณ์ ปู่พระพรหมพ่อพระพิฆเนศนะฮะพ่อศิวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปู่ฤาษีแล้วก็มีปู่พญานาคอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกหลายๆองค์นะฮะที่ผมนับถือแต่ผมนับถือเป็นชีวิตจิตใจเลยแหละแต่ไม่รู้ว่าสายมูหรือเปล่านะฮะแต่ใครถามว่าบูโยเซนสายมูผมไม่ใช่สายมูแต่ผมจะทำเป็นประจำทุกวันนะฮะเราจะเคารพบูชาแล้วก็ สวดมนต์นะฮะ สมาธิสิ่งที่สำคัญคือบิดามารดาเนี่ยทิ้งไม่ได้เลยนะฮะทิ้งไม่ได้เลยต้องคอยดูแลตลอดครับผมนะ
คำถามต่อไปนะคะถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่โยอยากแก้ไขอะไรไหมคะ
แก้ไขอะไรไหมเหรอ จริงๆมันไม่สามารถย้อนได้นะแต่ถ้าเกิดย้อนไปได้ก็
ถ้าย้อนไปได้
ถ้าย้อนไปได้เหรอถ้าย้อนไปได้ถ้าย้อนไปได้อยากจะไป ให้เจอช่องทาง ออนไลน์เนี่ยไวขึ้น ไวกว่านี้เป็น10 ปีหรือเป็น ถอยลงไปอีกสัก5 ปีเหมือนกันนะฮะแล้วก็ พยายามศึกษาให้มันมากขึ้นนะครับแล้วก็ถามว่าเรื่องการเรียนเนี่ย ก็สำคัญนะ เพราะการเรียนเนี่ยการเรียนถ้าเกิดเรามีความรู้พื้นฐานที่ค่อนข้างดีภาษาที่ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็รายละเอียดการทำเกี่ยวกับ ช่องทางอาจจะเป็นพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ ที่เป็นเกี่ยวกับอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ระบบอ่ะ
ดิจิตอล
ดิจิตอลถ้ามีความรู้ที่ดีที่ว่ามีความรู้ที่ดีขึ้นแน่นขึ้นอ่ะมันศึกษาได้ไว อันนี้ฝากไว้เลยนะฮะ ถามว่า ถ้าอย่างผมเนี่ยถือว่าเป็นคนที่โชคดีไม่มีความรู้แต่สามารถทำสิ่งที่คนอื่นที่เขาอยากทำทำไม่ได้ นะแต่ก็ฝากน้องๆทุกคนนะฮะใครอยากทำถ้ามีความรู้ที่แน่นอ่ะมันศึกษาได้ไวขึ้น มันศึกษาได้ไวขึ้นแล้วมันเข้าใจได้ง่ายขึ้นอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะใครที่สามารถศึกษาได้เรียนได้เรียนไปเลยสาขาไหนก็ได้ครับขอให้มีความรู้พื้นฐานนะรับรองมาศึกษาแนวทางการทำธุรกิจนะหรืออาชีพของตัวเองเนี่ยนะฮะได้ไวขึ้นเขาบอกว่า ทุกอาชีพนะมีโอกาสรวย แต่ขอให้อะไรรู้ไหมให้มึงรู้จริง รู้จริง ทำจริงๆไม่ได้เลาะแหละเลาะแหละเลาะแหละทำไม่ได้แล้วมีความคิดเป็นลบอย่างเงี้ย ไม่ได้หรอก ยังไม่ได้ทำเลยไม่ได้หรอก คนอื่นก็ทำมันเยอะแล้วไม่ได้หรอกคู่แข่งเยอะไม่ได้หรอกแค่ความคิดมึงยังเป็นลบเลย ใช่ไหมแล้วมึงจะไปทำได้ยังไงแล้วมึงอยากจะรวยได้ยังไงใช่ไหม คิดบวกก่อน กูต้องทำได้ศึกษาหาความรู้และทำให้จริงนี่นะฮะสำคัญ มีโอกาสรวยทุกคนมันจะรวยมากรวยน้อยรวยช้ารวยเร็วอยู่ที่โอกาสของแต่ละคน แต่ว่าอยู่ที่พื้นฐานนี่แหละพื้นฐานนะฮะความขยันอดทนความรู้ทำจริงคิดบวกไว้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 เดี๋ยวโอกาสมาเอง
ฝากอะไรกับ ช่องหน่อยค่ะพี่โยโยธินจัดให้ฝาก
ครับผมก็อันนี้เป็นช่องโยธิน จัดให้ก็ฝากติดตามหน่อยนะครับฝากติดตามกันหน่อยแล้วก็ช่วยกดอะไรนะสับตะไคร้
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเกิดผมผิดพลาดตรงไหนก็ ติเตียนกันได้นะครับไอ้ตรงไหนที่น่าจะเสริมความรู้ผมได้ก็เสริมให้ผมได้นะครับผมยินดีนะฮะยินดีรับ ความคิดเห็นของทุกท่านเลย
หรือว่าอยากให้พี่โยทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
นะครับ ได้เฮ้ยพี่โยบินโดรนรุ่นนี้หน่อยพี่โยทำคอนเทนต์นี้หน่อยพี่โยทำนี้หน่อยถ้าทำได้ผมทำนะฮะตามสไตล์ผมนะแต่ผมทำตามสไตล์ของโยธิน นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนนะฮะขยันซื่อสัตย์อดทนนะฮะฝึกตนนะฮะผมจะบอกทิ้งท้ายหน่อยนะที่ผมได้ความรู้อะไรก็ตามเนี่ย ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ผมได้ความรู้ตอนที่ผมนั่งสมาธินะฮะเวลาผมนั่งสมาธิเนี่ยมันจะมีความรู้เนี่ยไหลเข้ามาเวลาเราคิดปุ๊บมันเหมือนมันไหลเข้ามาง่ายๆอ่ะเหมือนมันมีคนยัดความรู้อันนี้ใส่เข้ามาให้ใส่เข้ามาให้เราเข้าใจง่ายให้เราคิดง่ายให้เราคิดแก้ปัญหาเป็นให้มันมีแนวทางคิดมันไม่รู้มันไหลเข้ามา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 เนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะแต่ผมอยากให้ทุกคนลองทำดูครับสวดมนต์สมาธินะครับก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้เหมือนกันนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่งมีสีสุขร่ำร่ำรวยรวยนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทั่วประเทศทั่วโลกวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บปู โยธินจัดให้
โอเค